โอเคนะครับผมนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 250 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถมาทำเงินได้นะครับในส่วนของ True Money Wallet เนาะทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติที่เข้ามาล่าสุดนะครับในวันที่ 30 มีนาคมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะใครสนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมเพิ่งได้รับมาล่าสุดเลยนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับจำนวน 250 บาทนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 250 บาทก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Dong Bao นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet และก็ได้รับเงินมาล่าสุดอยู่ที่ 250 บาทนะครับในวันที่ 30 มีนาคม 2022 ตอน 16:46 น.นะครับที่เงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet มานะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่ายังไม่เคยทำเลยเนี่ยก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เนาะลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอหรือว่าตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้ ขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงเราจะทำเงินจากแอปนี้ได้นะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานแบบคร่าวๆและกันเนาะเพราะว่าผมอธิบายไปหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับเมนูนะครับผมมีทั้งหมด 3 เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าหลักมีงานมีฉันนะครับผมด้านล่างตรงนี้เนาะน่าจะเห็นนะครับเป็นภาษาไทยนะครับในส่วนของแอป Dong Bao นะครับก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวเก็บคะแนนแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะขั้นตอนการทำการอ่านข่าวเนี่ยก็กดมาที่หน้าแรกจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับจากนั้นถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผมให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีคำว่าเข้าชมแล้วก็พูดคุยนะให้กดไปที่เข้าชมนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของวงกลมตรงนี้ที่จะเป็นตัวในส่วนของการนับคะแนนจากการอ่านข่าวแบบนี้ให้เราทำการเลื่อนนะครับมันจะมีขีดสีส้มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเต็มหลอดแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับผมวิธีการอ่านข่าวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวข่าวแล้วก็ตัวแอปนะเขาจะสุ่มคะแนนให้เรานั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นการแจ้งเตือนของกิจกรรมของแอป Cashin นะ 52,500 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้แล้วกันเนาะกากบาทปิดไปก่อนนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วแล้วก็เยอะขึ้นในส่วนของการทำเงินนะครับถ้าเรานะครับผมอยากจะได้รับคะแนนเยอะจากแอปนี้เราจะต้องไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้จากการแนะนำเพื่อนเนาะการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ต้อง แนะนำคนที่เราไม่รู้จักนะครับหรือว่าใครก็ได้นะที่เราไม่รู้จักตามช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับก็ให้เรากดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการคัดลอกข้อความนี้นะครับแล้วก็คัดลอกแล้วก็เอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมตรงนี้จะมีกล่องนะครับให้เรากดรับคะแนนนะครับกดเข้าไปนะเราจะได้รับ800คะแนนกดตกลงนะครับแค่นี้นะครับผมในส่วนของการรับคะแนนตรงนี้จะรับทุก3ชั่วโมงนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของเมนูงานแล้วก็ในส่วนของคะแนนด้านบนตรงนี้เนาะงานตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับและก็จะมีในส่วนของโบนัสโบนัสตรงนี้จะเป็นภารกิจให้เราทำทุกวันนะเราสามารถเข้ามาทำได้นะครับเป็นการดาวน์โหลดแอปหรือว่าการทำแบบสำรวจนะครับการที่เราจะดาวน์โหลดแอปเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของภารกิจของแอปนั้นด้วยเนาะให้เราเข้าไปทำแล้วเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับหรือเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมหมุนวงล้อเนาะเชิญเพื่อนทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับลองเข้ามาทำดูนะครับ800ด้านบนตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอทุก1ชั่วโมงนะครับรับ800คะแนนเราก็สามารถไปดูวิดีโอเพื่อที่จะรับคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมได้นะมาดูที่ฉันนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับตัวนี้เป็นเมนูไถ่ถอนเนาะคะแนนหรือว่ายอดเงินตรงนี้นะครับก็ให้เราดูตรงนี้ได้ว่าเราครบยอดขั้นต่ำหรือยังขั้นต่ำในการถอนเนี่ยจะอยู่ที่100บาทนะครับผมเราสามารถถอนเงินไปที่ True Money Wallet PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์ได้เลยสำหรับ100บาทนะครับ500 150 บาท250 บาท500 บาทแล้วก็ 1,000 แล้วก็ 2,000 นะครับในส่วนของคะแนนการแลกเปลี่ยนนะครับให้เราดูตรงนี้นะเขามีคะแนนให้เราดูนะครับเราสามารถดูได้เลยว่าเราเนี่ยต้องมีกี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับผมแนะนำให้การดูยอดเงินบาทเป็นหลักก็ได้นะถ้าเราครบ100เราก็แลกได้เลยนะครับอันนี้ผมเหลืออีกแค่6บาทเนี่ยผมก็จะแลก100บาทได้แล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูประวัติการถอนเงินของเรานะ PayPal ขั้นต่ำ100นะครับสูงสุดอยู่ที่200บาทนะครับค่าโทรศัพท์นะครับอยู่ที่100บาทนะครับเติมเงินได้ทุกซิมทุกเครือข่ายเลยนะครับสูงสุดอยู่ที่500นะทุกคนประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตของแอป Dong Bao นะครับก็ยังทำเงินได้นะครับแล้วก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้รับมาล่าสุดนะครับในวันที่3 30 เดือน3นะก็ยังจ่ายเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ